รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ร่วมสนับสนุนโดย ร่วมสนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานมาแล้วนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเช็คอินและปักหมุดทั่วไทยเลยค่ะ กับเรื่องราวดีๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตร วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่นะคะ และโดยเฉพาะเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี โอ้โหคุณผู้ชม แต่ที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนั่นก็คือนโยบายและโครงการดีๆจากภาครัฐนั่นเองค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต เรื่องราวที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ ชุมชนบ้านโป่งแค ตำบลด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองบัวลำพู หรือสปก.หนองบัวลำพู ในการทอผ้าฝ้ายคุณภาพ และจัดตั้งวิสาหกิจกลุ่มทอผ้าฝ้ายกระตุยบ้านโป่งแค ซึ่งเป็นวิสาหกิจกลุ่มทอผ้าฝ้ายกระตุยแบบดั้งเดิม และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีนางทิตยาพร เพลินจิต ประธานวิสาหกิจกลุ่มทอผ้าฝ้ายกระตุยบ้านโป่งแค และผู้ใหญ่บ้านโป่งแค ได้รักษาและสืบสานภูมิปัญญาของท้องถิ่นไว้ ผลิตผ้าทอกระตุยบ้านโป่งแค ให้มีคุณภาพมากขึ้น และผลิตภัณฑ์มีความหลากหลาย เช่น ชุดสุภาพสตรี เสื้อสุภาพบุรุษ ผ้าพันคอ ตุ๊กตาไดโนเสาร์ ซึ่งเป็นสินค้าคุณภาพที่สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน และผู้สูงอายุได้ถ่ายทอดศักยภาพภูมิปัญญาแก่ลูกหลาน
พื้นที่ส่วนใหญ่ของเกษตรกรที่นี่นะคะจะเป็นการปลูกอ้อยแล้วก็ทำนา แล้วก็บางส่วนก็จะปลูกฝ้าย เมื่อหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการทำการเกษตร เกษตรกรก็จะมารวมตัวกันเพื่อทอผ้าตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครัวเรือนของเกษตรกรนะคะ แล้วก็ปัญหาก็คือส่วนใหญ่เกษตรกรจะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งจะทำการเกษตรไม่ค่อยไหว แต่ถ้ามาทอผ้าหรือการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นตรงนี้เขาสามารถทำได้ค่ะ แล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะเขาเล็งเห็นศักยภาพของกลุ่มนี้นะคะ เขาก็เลยจัดตั้งขึ้นเป็นวิชาลัยผ้าฝ้ายกระตุยเพื่อรักษาแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาของท้องถิ่นตรงนี้ไว้นะคะ โดยจังหวัดเนาะในหลายหน่วยงานนะคะ ก็มาร่วมกันบูรณาการกันในการส่งเสริม สปก.ก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพื้นที่ตรงนี้นะคะ โดยการนำเอาโครงการพัฒนาธุรกิจชุมชนเข้ามาส่งเสริมพัฒนาต่อยอดให้กับผลิตภัณฑ์ผ้านะคะ เพื่อให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยการสอนการปักผ้า สอนการเย็บหมวก สอนเทคนิคการย้อมสีค่ะ เพื่อไม่ให้สีตก ทำยังไงถึงจะนิ่ม ผ้าจะนิ่มอะไรเงี้ย ใส่สบาย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการอบรมเรื่องการตลาดออนไลน์ การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจต้องทำยังไง การจดทะเบียนธุรกิจชุมชนต้องทำยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เกษตรกรนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้น
บอล บอล
อะไร
ดูหญิงดิ แต่งตัวก็สวย แถมยังใช้ของน่ารักทุกวันอีกอะ
จริง บางทีก็เห็นถือขนม แถวนี้ก็ไม่มีขาย
อืม อืม
อยากรู้ปะล่ะ
อยากรู้ดิ
ไป ไปถามกัน
ไป หญิง ฉันสังเกตมานานแล้ว
ใช่
ทำไม
แต่งตัวก็ดูเป็นคุณหญิง แถมยังใช้ของน่ารักอีก ไปสรรหามาจากไหน
เออ นั่นดิ
โอ๊ยเชยมาก มานี่ จะพาไปดู เป็นไง สินค้าดีไอเดียเด็ดของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน
ว้าวมาก
สินค้าและผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆเลย
นอกจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ยังมีสินค้าของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั่วประเทศที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถติดตามได้ที่เว็บ Oro Coop Shop จะมีข้อมูลของเกษตรกรที่สามารถติดต่อและสั่งซื้อโดยตรงได้เลย อุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกรไทย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนภาคการเกษตรไทยค่ะ
Plant Factory เป็นเทคโนโลยีการผลิตพืชในระบบปิด ที่สามารถควบคุมปัจจัยสำคัญ ที่พืชใช้ในการเจริญเติบโต ได้แก่ ธาตุอาหาร แสง อุณหภูมิ ความชื้น ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และกระแสความเร็วลม แสงที่ใช้ในการปลูกพืชระบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแสงจากหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ให้ความร้อนน้อย นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมความเข้มและความยาวของคลื่นแสงได้ ซึ่งการปลูกพืชในระบบนี้มีข้อดีดังต่อไปนี้ สามารถผลิตพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องของการใช้ทรัพยากรและปริมาณผลผลิต สามารถปลูกได้ในทุกสภาพอากาศ เนื่องจากปลูกในระบบปิดที่สามารถควบคุมปัจจัยการผลิตได้ สามารถเก็บผลผลิตได้เร็วขึ้น ทำให้สามารถปลูกได้บ่อยครั้งขึ้น สามารถผลิตพืชให้ได้คุณสมบัติตามต้องการ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่า เช่น การเพิ่มวิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงสารสกัดที่ใช้เป็นยารักษาโรค ช่วยลดต้นทุนในการขนส่ง เนื่องจากสามารถปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ อีกทั้งยังใช้แรงงานในการผลิตน้อย สำหรับประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีสภาพภูมิอากาศเหมาะสมต่อการปลูกพืชหลายชนิดอยู่แล้ว จึงขอแนะนำเกษตรกรควรเลือกพืชที่มีมูลค่า หรือมุ่งเน้นในการพัฒนาตัวพืชให้มีคุณสมบัติพิเศษ เพื่อรองรับตลาดอีกกลุ่ม เช่น เครื่องสำอาง วงการแพทย์ สามารถรับชมรายการย้อนหลัง และร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage รอบรู้รอบด้านการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร Smart and Strong Together เพื่อให้เกษตรไทยก้าวไกลไปพร้อมกัน
ติดตามเรื่องราวดีๆทั่วไทยไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเคล็ดลับไอเดียดีนะคะที่เราจะนำมาเปิดเผยในรายการพักสักครู่ช่วงหน้าชมด้วยกันค่ะ